Keith Sadies ผู้บังคับบัญชาของหน่วย หนึ่งร้อยสี่ กำลังทำลายจิตใจนักเรียนนายร้อยใหม่เพื่อเป็นพิธีในการละลายพฤติกรรม เพื่อสร้างพวกเขาขึ้นมาใหม่ในฐานะทหาร เมื่อเจ้าหน้าที่และผู้ติดตามเดินผ่านไป พวกเขาสังเกตเห็นว่า Sadies ไม่ได้ยัดเยียดให้นักเรียนนายร้อยบางคนถูกล่วงละเมิดนี้ และเจ้าหน้าที่เพียงแค่สังเกตว่าการแสดงออกของพวกนั้นทำให้พวกนั้นแตกต่างจากคนอื่นๆในกลุ่มว่าเคยอยู่ในเหตุการณ์ล่มสลายของวอร์มาเรียเมื่อสองปีก่อน นักเรียนนายร้อยเหล่านี้มีคนที่มีบทบาทในอนาคตหลายคนเช่นแอนนี่ ลีออนฮาร์ด มิคาสะ อัคคมัน บราโทด ฮูเวอร์ เอเรน เยเกอร์ และยูมิน ในขณะที่ผู้บัญชาการยังคงดำเนินต่อไป เขาสังเกตเห็นซาชา บราวน์กำลังกินมันฝรั่งที่ขโมยมา ทุกคนตกตะลึงที่เธอไม่มีไหวพริบในการกินมันฝรั่งในขณะนั้น ขณะที่ Sadies พยายามทำความเข้าใจว่าทำไมเธอถึงกินมันฝรั่งนั้น ซาชาก็แบ่งปันมันฝรั่งของเธอออกเป็นสองส่วน และให้ผู้บังคับบัญชาชิ้นหนึ่งก่อนที่จะแสยะยิ้มโดยบอกว่าเราสามารถแบ่งปันกันได้ ต่อมาเอเรน อามิน มาโคโบส คอนนี่ สปริงเกอร์ และมินะโคโรลินาเฝ้าดูซาชาที่โดนทำโทษให้วิ่งจนหมดแรง แต่สังเกตว่าบทลงโทษนี้ไม่ได้ทำให้เธอเสียขวัญเท่ากับตอนที่เธอบอกว่าเธอจะไม่ได้กินข้าวเย็น มาโคหนึ่งในนักเรียนนายร้อยจำได้ว่าเอเรนไม่ได้สะอิดสะเอียน และเอเรนเปิดเผยว่าเขาและอามินมาจากเขตชิกันชินะ คนที่เหลือในกลุ่มประหลาดใจและเริ่มกดดันเอเรนเพื่อขอรายละเอียดของไททันขนาดมหึมา สิ่งนี้ทำให้นักเรียนนายร้อยคนอื่นๆหันมารุมล้อมเอเรนในเวลาอาหารเย็น เอเรนอธิบายถึงรูปลักษณ์ของไททันมหึมาและไททันเกราะ เขาเริ่มเสียขวัญเมื่อจำได้ว่าแม่ของเขาถูกกิน ถึงจุดนั้นมาโคแนะนำว่าพวกเราไม่ควรถามเอเรนอีกต่อไป มันเป็นการบังคับในสิ่งที่ไม่อยากจะนำกลับมาอย่างไรก็ตามเอเรนให้เหตุผลว่านี่คือความกระตือรือร้นที่จะเริ่มต้นการฝึกและฆ่าไททันให้หมดไปโดยการเข้าร่วมหน่วยสำรวจ แจนคริสเทนขัดจังหวะเอเรนเยาะเย้ยการตัดสินใจเข้าร่วมกรมทหารสำรวจ เอเรนไม่ชอบใจที่แจนอยากเข้าร่วมสารวัตรทหารเพียงเพื่ออาศัยอยู่ในกำแพงภายใน และทั้งสองก็เตรียมต่อสู้กัน ระฆังส่งสัญญาณการสิ้นสุดของวงอาหารค่ำทำลายความตึงเครียดและทั้งสองคลายความขัดแย้งซึ่งกันและกัน ขณะที่ผู้คนเริ่มจากไป แจนก็เหลือบไปเห็นมิคาสะและเผลอใจไปกับเธอ เขาพยายามที่จะเริ่มคุยกับเธอ แต่พูดได้แค่ว่าผมของเธอสวย เธอรับรู้ถึงคำชมนั้นและแจนก็เดินตามเธอออกไปข้างนอก ซึ่งเขาเห็นเธอกับเอเรน ขณะที่มิคาสะตำหนิเอเรนที่ปล่อยให้อารมณ์เข้าครอบงำ เอเรนก็ตั้งข้อสังเกตว่าผมของมิคาสะยาวเกินไป และเธอก็เริ่มสงสัยว่ามันควรจะสั้นแค่ไหนกัน แจนเสียใจและเช็ดความเชื่อใจลงบนเสื้อของคอนนี่ขณะที่เขามองดูอย่างสลดใจ ซาชาเสร็จสิ้นการลงโทษของเธอและล้มลงกับพื้นเมื่อได้กลิ่นอาหาร เธอคว้ามันโดยสัญชาตญาณและเปิดเผยว่าคริสตาเลนนำขนมปังมาให้เธอ ขณะที่ซาชาคิดว่าเธอคือนางฟ้ามาโปรด นักเรียนนายร้อยตกกระก็เข้ามาหา และซาชาก็กินขนมปังก่อนที่จะผล็อยหลับไปด้วยความอ่อนล้า เธอตั้งคำถามถึงแรงจูงใจของคริสตาในการช่วยเหลือก่อนที่จะพาซาชาไปที่เตียงของเธอ วันรุ่งขึ้นนักเรียนนายร้อยเริ่มฝึกซ้อมด้วยอุปกรณ์เคลื่อนที่สามมิติ เอเลนล้มเหลวในการควบคุมตัวเองอย่างสิ้นเชิง และได้รับการสอนพิเศษจากอามินกับมิคาสะ ซึ่งควบคุมอุปกรณ์ได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะมิคาสะ เขาล้มลง มิคาสะและอามินก็ช่วยเขา ในมื้อค่ำนักเรียนนายร้อยคนอื่นล้อเลียนเอเรน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาให้คำมั่นว่าจะฆ่าไททันทุกตัวกลับมาที่หอพัก คอนนี่และเจนไม่ได้ให้คำแนะนำใดๆ ส่วนเอเรนไปขอความช่วยเหลือจากไรเนอร์บราวน์และบราโทดฮูเวอร์ แม้ว่าพวกเขาจะไม่เต็มใจในตอนแรก แต่กลุ่มก็แลกเปลี่ยนเรื่องราวของกันและกัน ในการพบไททันครั้งแรก หลังจากพูดคุยเกี่ยวกับแรงจูงใจกันแล้ว ไรเนอร์ก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์แก่เอเรน และพวกเขาก็แยกทางกันในฐานะเพื่อน หลังจากนั้นเอเรนก็กลับมาฝึกซ้อมอีกครั้ง ขณะที่ซาดิสปล่อยให้เขาพยายามทรงตัวโดยใช้อุปกรณ์เคลื่อนที่สามมิติเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เขาจะถูกส่งไปยังหลุมฝังกลบ ในตอนแรกดูเหมือนว่าเอเรนสามารถรักษาสมดุลของตัวเองได้ และเพื่อนๆของเขาก็เริ่มโห่ร้อง แต่ทันใดนั้นเอเรนก็กลับหัวกลับหางอีกครั้ง ซาดิสสั่งให้วางเอเรนลงบนพื้น และหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็สั่งให้เอเรนเปลี่ยนเกียร์กับโทมัสวากเนอร์ เอเรนรักษาการทรงตัวได้อย่างง่ายดาย และซาดิสเผยว่าอุปกรณ์ของเขามีข้อบกพร่อง สร้างความประทับใจให้กับทุกคน เนื่องจากเอเรนสามารถรักษาสมดุลของเขาไว้ได้ แม้ชั่วขณะด้วยอุปกรณ์ที่พัง หลังจากเห็นสิ่งนี้ ซาดิสก็พูดกับกริชา เยเกอร์ พ่อของเอเรนทางจิตใจว่าลูกชายของเขากลายเป็นทหารแล้ว ในเวลาต่อมาเอเรนสามารถไล่ตามมิคาสะได้ในระหว่างการฝึกซ้อม ซึ่งแสดงว่าเขาเชี่ยวชาญอุปกรณ์นี้แล้ว แล้วตอนนี้ก็จบลง